สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็สั่งของมานี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็มาลุ้นกันดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรแล้วเราจะประกอบได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นไปกับดาวนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไร ค่อยๆแกะ เราซื้อมาเนี่ยก็ นี่ค่ะบอกระวังแตกนะ นี่นะคะ โอ้โห ใส่มาสองชั้น <laughs> เห็นแล้วใช่ไหมคืออะไร นี่แรกๆเราคิดว่ามันจะน่าจะใหญ่กว่านี้นะ แต่มันแค่นี้เอง อันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เราสั่งมา นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะประกอบได้หรือเปล่า อันนี้เราก็มาประกอบตอนกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยเราไม่ค่อยว่าง นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นแค่นี้เอง อุ้ย เท่าฝ่ามือเราเนี่ย เนี่ยนะคะ เราซื้อมารู้สึกว่ามันจะเป็นหลอด 35 วัตต์ ว้าย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ มีรีโมทด้วย นี่นะคะรีโมท ก็จะมีตัวนี้เหมือนว่าจะให้เราทำอะไรสักอย่าง อะไรเนี่ย งง แล้วตอนนี้ สายไฟเอามาทำยังไง อ๋อ น่าจะต่อกันกับอันนี้ ต่อกันนะคะ แล้วก็ไฟก็น่าจะติด แล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ ก็จะให้ตัวพุกตัวอะไรเนี่ย อ๋อ รีโมท รีโมทเราต้องมีถ่านนะคะ ให้ถ่านรีโมทมา เดี๋ยวเราจะลองต่อเลยค่ะ ไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีไฟมาหรือยัง เดี๋ยวขอลองกันนะคะ ครั้งแรกกับการซื้อโซลาร์เซลล์มาลองใช้เองที่บ้านค่ะ นี่เขามีให้อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่น่าจะยากติด เอาไม่ลงครับ ไม่ลงล็อก ลงล็อกละ ไม่ยาก ส่วนอันนี้ก็ นี่ค่ะ มันมีมาให้เราอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วตัวนี้มีถ่านมาให้ พุกเนี่ยน่าจะแบบว่าสำหรับให้เราเอาไว้ติด เอาไว้แขวนติดตรงไหนนะคะ แต่อันนี้เรายังไม่แขวน เดี๋ยวเราจะทดลองก่อน แกะถ่าน ใส่รีโมท อันนี้ก็คือ 35 วัตต์นะคะ หลอดตัวนี้ ถ้าจำนวนวัตต์น้อยเนี่ยมันก็จะถูกลง อันนี้ 35 วัตต์เราซื้อมาที่ 300 เอ้ยไม่ถึง 300 นะคะ 280 บาทค่ะ ใส่ถ่าน โอเค โอ้ติดเลย นี่นะคะ กดตุ่มสีแดงติดเลย เพราะว่าเขานั่นมาอยู่แล้วนี่ อ้าวแล้วเราจะปิดยังไงล่ะ อ๋อ นี่นะคะ ออโต้ เปิดปิดก็คือตรงนี้ เดี๋ยวเราจะปิดนะ เดี๋ยวจะเห็นไหมไฟปิด นี่นะคะ รีโมทของเรา เดี๋ยวเราจะลองเอาไปที่มืดๆกันดูนะคะ ว่าจะสว่างดีหรือเปล่า เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ที่หน้าบ้านเราเนี่ยมืดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดนะ นี่ค่ะ ความสว่างเนาะ เนี่ยเราจะเห็น เราก็ว่าสว่างดีอยู่นะ เนี่ยค่ะ ปิดนะคะ เปิด นี่ โอ้โห มีรีโมทด้วย ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เหลือแต่ว่าเราจะเอาไปติดตั้งตรงไหนเองแค่นั้น อันนี้ก็เป็น35 วัตต์ เดี๋ยวจะให้ดูความสว่าง เนี่ยค่ะ ก็สว่างดีอยู่นะ เนี่ยค่ะ สว่างมากๆเลย นี่นะคะ เห็นต้นไม้ชัดเจนมากเลยค่ะเดินไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ที่ดาวซื้อมาประกอบง่ายๆเองค่ะ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมถ้าอยากได้เนี่ยก็ลองหามาใช้กันดูนะคะ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟด้วยค่ะ เรื่องความทนนี่เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดาวพอใจค่ะ สวัสดีค่ะ